โอ้ถ้าใครไม่เคยเข้ามาจะไม่รู้ว่าข้างในนี่ยาวมา เป็น100-200 เมตรอีกนะครับ
นี่คือการปลูกกระเจียวเลยครับ
โอ้นี่เป็นวิธีการปลูกกระเจียวนะครับ ตอนนี้เป็นดอกดินไหมครับตัวดอกดินใช่ไหม
ดอกดินคราวนี้เราปลูกเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว
โอ้ เอาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว
ครับเพราะกระเจียวหนึ่งดอกจะมีมูลค่า 1,500 บาท 1,500 หนึ่งดอก
หนึ่งดอก
ครับจะมีมูลค่า 1,500 บาท
หนึ่งดอกมีมูลค่า 1,500 บาทนะครับ
เราเก็บ
นี่คือเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวนะครับ
เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวแค่นี้เราเอาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว เราปลูกเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวกัน
โอ้ครับผม
ถึงเวลาเดือนที่ผ่านมาคือเดือนนี้เราจะเก็บเครื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปลงแปลงอย่างเดียว
ครับ
เวลาเมล็ดพันธุ์มันจะออกบางทีเรา ไม่มีเวลาเราก็มันออกอย่างเงี้ย มันจะเยอะแค่นี้คือเก็บไปแล้ว
โอ้นี่เขาจะออกแบบนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับเมล็ดพันธุ์
โอ้นี่ใช่เขาทั้งหมดเลย
ใช่ครับเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด
นี่นะนี่ใช่เขาทั้งหมดเลยถ้าเก็บไม่ทันเขาก็จะหล่นแบบนี้นะครับ
หล่นตรงนี้ผมเก็บเมล็ดพันธุ์
หล่นเขาก็จะมีการมาขุดออกไปเนาะ
ครับขุดถอนเลยอย่างเดียว
ขุดแล้วก็ถอนไปใส่ถุง
เราใส่ถุงอย่างเดียวเพราะมีมูลค่าทันทีนะครับ
ครับ โอ้
เป็นแค่ ทางเนี้ย เดี๋ยวเราเหมือนเราหาเห็ดแหละ
ครับผม สงสัยว่าไอตัว เมล็ดมันออกมาแบบไหน
เมล็ดมัน
เวลาเราเจออะไรเขาเรียกอะไรนะดอกมันแล้วเขา พอเขาสุกแล้วเขาเป็นเมล็ด
นี่เมล็ดเป็นนี้ครับมาดู
นี่มาดู
เข้ามาหน่อย
เอาน้อยมาดูลูก นี่พาทอฝันมาเรียนรู้ด้วยนะครับ
นี่เมล็ดเป็นเนี้ย นี่มันจะเป็นดอกนี่เมล็ดมันอยู่ข้างในเนี่ย
นี่ อยู่ข้างในเนี่ยครับ
ครับเนี่ย
ข้างในนี้จะมีประมาณกี่ดอกกี่เมล็ด
โอ้โห หนึ่งนี้500ขึ้น
ใช่ไหมฮะ
ครับมันเยอะ
โอ้
คือเราขายดอกละบาทละบาทมันเยอะมาก
ครับ
มันมูลค่ามันสูง
ครับ
เพราะหนึ่งแปลงนี้ เราตีมูลค่ามันเยอะมาก
ครับ
ครับอยากให้พี่น้องเราเรียนรู้แบบนี้แหละวิธีปลูกนี่แหละ
อ๋อครับนี่เราต้องมาเรียนรู้แบบนี้นะครับพี่น้อง
แล้วก็บริหารจัดการง่ายด้วยเวลาเรามีฟางเราก็มาเอาหูผมเรื่องของอะไร
นะฮะ เอาฟาง
กำจัดวัชพืช กำจัดวัชพืชเราไม่ต้องใช้ยาไม่ใช้ปุ๋ยครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีฟางเมื่อ
อืม
น้ำกระทบฟางแล้วจะมีปุ๋ยในตัวมันจะย่อยสลายถ้าเป็นปุ๋ยในตัวเราคิดแบบง่ายๆหลักการง่ายๆเลย
ครับ ครับ นะ
เราคิดแบบนี้นะครับเพราะเราไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรสิ้นครับผม
ครับพี่ ครับ โอ้ดีมากๆเลยนี่ผม โอ้โห
มาลุกมาแล้ว
แล้วลูกโดนนะลูกแม่บ้านนี่ก็ใฝ่ฝันอยากมาดูมากเลย
เราต้องมาดูแบบนี้
นะแต่ว่า
ถ้าทาง
ชวนมา
ขอบนอกต้องเอาไผ่สร้างหมดให้หมด
ใช่ไหมครับขอบ
ไผ่สร้างหมดออกให้หมดอ้อมหมดเลย
เอาออกใช่ไหมครับ
ไม่ปลูกให้มันหมดเลย
เอาปลูกอ้อมให้หมดเลย
ปลูกเอาไม่หมด
เพื่อ
เพราะว่า ปีแรกเราเอาเจียวปีสองปีสามปีสามเราเอาไผ่ทั้งหมด
ใช่ไหมครับ
เพื่อจะตอนเราเอาขายลำละ600 บาท
อืม
ลำเลยทำเป็นลำละ600 600เรามี
สร้างมน
ครับในนี่มีอย่างมี40ลำ เอา40กอเนี่ย หนึ่งกอมีกี่ลำคูณไปเลย
ครับ
เป็นงั้นครับมันมีมูลค่าเพิ่มมาสูงมากแล้วก็เราไม่ต้องทำงานข้างนอกเราทำงานในสวนมันก็เกิดรายได้จริงๆครับ
อ๋อ ครับ
เป็นไงครับ
ผมมาดูเป็นแนวทางครับเพราะว่าที่สวนสุขใจเราก็ กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่อยากจะได้ข้อมูลจากพี่โอนี่แหละ นะฮะไป
ทำนาก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าพื้นที่ที่เราทำไม่ได้มันโคกเราก็จัดการเรื่องของพันธุกรรมพืชได้ไหมปลูกเจียวปลูกอีรอกปลูก
ครับ
อีทึกอะไรเงี้ยนะปลูกเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์อย่างเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่าพวกนี้เรากระเจียวจะมีสองดอกดอกแรกคือดอกของเมล็ดพันธุ์ดอกที่สองคือดอกของ
ครับ
เง่าพันธุ์เง่าพันธุ์เราจะขุดประมาณ2 ปี2 ปีหนึ่งกอมีประมาณ3 กิโล3 กิโลคูณ150เท่ากับ450 บาทแต่ถ้าเราเก็บเรื่องของเมล็ดพันธุ์
ครับ
มันจะเยอะกว่าเราคุยเรื่องของเง่า
ครับ
มันเป็นไงครับ
เป็นอะไรที่ได้ข้อมูลดีมากเลย ครับผม สวน พื้นที่กว้างมากนะครับพี่น้อง
4 ไร่เต็มแล้วเต็ม
4 ไร่เต็มพื้นที่แล้วตอนนี้
หมดไม่พอ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ตะเคียน
ตะเคียนประวันป่าครับอันนี้
ตะเคียน ครับ
เราจะเก็บรื้อออกวันนี้แหละครับรื้อออกแล้วเอาไปพื้นที่ครับเพราะพวกนี้มันเพาะ
นี่เพาะผักหวานป่านะครับ
ผักหวานป่านั่นเป็นนี่ครับอันนั้นเป็น อันนี้ นี่อะไรนะผมลืมแล้ว อร่อยไอ
ว่า
ไม่ใช่ว่าครับตัวนั้นเป็นไอ มหาด
มหาดโอ้มหาด นี่นะครับพื้นที่เต็มแล้ว
เต็ม เต็มหมด ไม่เหลือ
แปลงเพาะด้านนู้นเป็นเพาะอะไรครับพี่โอน
ฝั่งนั้นก็เป็น อันนั้นยางนาครับยางนาทดแทน
ตัวนี้เป็นยางนานะ
ยางนาทดแทน
ตอนนี้มียางนาเรามีกี่ไซส์